โอ๊ย Really big? My God. หัวหอมใหญ่จ้า One more.
หัวหอมใหญ่นะคะ ตัด ตัดครึ่งหัวมันค่ะ แล้วก็มาปลูกค่ะ มันโตแล้วก็จะมาแยกนะคะ เห็นไหม เป็นสองต้นค่ะ จะมาแยกค่ะ สองต้น อันนี้ก็สองต้นค่ะ นี่จ้ะ สองต้นนะคะ เราก็จะจับแยกกันค่ะ เป็นหนึ่งต้นค่ะ รากกับหญ้าตัดออกค่ะ หนึ่งหัวมีสองต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกกันนะคะ ได้หัวมาแล้วค่ะ จะเอาลงปลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รอดูผลนะคะว่าจะหัวมันจะใหญ่ปะค่ะ